ประเด็นหลังเกมและประกาศผลสอบนักเตะเกมปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชหนึ่งประตูต่อศูนย์ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหนึ่งประตูต่อศูนย์ ศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ แปด ของกองทัพปีศาจแดง สามารถคว้าชัยชนะในบ้านเกมลีกได้สำเร็จ หลังจากได้ประตูชัยจากจุดโทษของบรูโน่ fernandes ในช่วงครึ่งหลัง เกมนัดนี้โอเลกุนนาร์โซชายังจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิม นายทวารเป็นดาบิดเดเคอาร์ สี่กองหลังมีอารอนวันบิซากา วิกตอร์ลินเดเลิฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์และก็อเล็กซ์เตเลส สองคู่กลางเป็นเฟล็ดกับเนมันยามาติช สามตัวรุกเป็นควอนมาต้า มาคัสแรดฟอร์ดและก็บรูโน่ fernandes ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าก็ยังคงเป็นอองโตรีมาร์ซิยาน เกมในครึ่งแรกต้องบอกว่าน่าอึดอัดมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่พยายามบุกอยู่นานแต่ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านมือแซมจอห์นสโตน ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าองค์ลงอย่างมาก ทำให้จบครึ่งแรกสกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาในครึ่งหลังเริ่มเกมได้แค่ สอง นาทีเท่านั้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกือบจะเสียลูกจุดโทษแล้ว เมื่อบรูโน่ fernandes ไปเตะใส่ขาของคอนเนอร์กาลาเกอร์ในเขตโทษ และในจังหวะแรกกรรมการในเกมนี้อย่างเดวิดคูดก็ได้เป่าเป็นลูกจุดโทษไปแล้ว แต่ทว่าหลังจากที่กรรมการรายนี้ไปเช็คกับ วี เอ อาร์ ก็ได้เปลี่ยนคำตัดสินว่าจังหวะนี้ไม่ใช่ลูกจุดโทษ แล้วหลังจากนั้นแค่ประมาณ ห้า นาที แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาได้ลูกจุดโทษบ้าง ซึ่งเป็นจังหวะที่ควอนมาต้าได้บอลจากทางซ้าย และก็เปิดเข้ามาติดแขนของดานิเอลเฟอร์ลอง กรรมการไม่รอช้าเป่าเป็นลูกจุดโทษทันที แต่ทว่าครั้งแรกที่บรูโน่ fernandes ได้สองลูกจุดโทษไปนั้น ดันไปติดเซฟของแซมจอห์นสโตน อย่างไรก็ตามในจังหวะนี้ผู้ตัดสินได้รับสัญญาณว่านายทวารของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนขยับขาออกมานอกเส้นก่อนที่บรูโน่ fernandes จะยิง ทำให้ปีศาจแดงมีโอกาสได้ยิงรอบที่สอง และคราวนี้บรูโน่ fernandes ก็ซัดไม่พลาด ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ รูปเกมหลังจากนั้นก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บุกได้เยอะกว่า และก็มีโอกาสที่จะได้ประตูที่สองอยู่หลายครั้ง แต่ทว่าทุกจังหวะก็ไปติดเซฟของแซมจอห์นสโตนซะหมด ทำให้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บเพิ่มได้อีก สาม คะแนนและก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ เก้า ของตารางคะแนน หลังจบเกมบรูโน่ fernandes ก็ได้เผยว่า ถึงแม้ สาม แต้มในเกมนี้จะมาจากลูกจุดโทษ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือชัยชนะของทีมต่างหาก โดยบรูโน่ fernandes ได้ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี เอาไว้ว่า ผมรู้ตัวดีนะว่าผมจะต้องทำอะไรบ้าง และผมเองก็รู้สึกเซ็งตัวเองเหมือนกันที่ยิงลูกจุดโทษพลาดครั้งแรก แต่ถ้าว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ก็คือเราสามารถคว้าชัยชนะได้ ซึ่งมันไม่สำคัญหรอกว่าเราชนะพวกเขามาในรูปแบบไหน เมื่อทีมได้ลูกจุดโทษ คุณก็จำเป็นจะต้องยิงลูกจุดโทษ และไม่สำคัญว่าประตูของผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนที่ผมยิงได้ จะมาจากลูกจุดโทษก็ตาม นั่นก็เพราะผมเป็นคนยิงมันเข้า และไม่สำคัญด้วยว่าจะยิงรูปแบบไหน เพราะคุณก็เห็นอยู่ว่าการยิงลูกจุดโทษในตอนนี้มันไม่ง่ายแล้ว ในบอลถ้วยรายการต่างๆ ผมก็เห็นมาเยอะแยะแล้วล่ะ ว่าหลายทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ก็แพ้เพราะลูกจุดโทษมาแล้ว เพราะฉะนั้นการยิงลูกจุดโทษให้เข้ามันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และมันก็เป็นส่วนหนึ่งในเกมด้วย ทางด้านโอเลกุน่าโซชาก็ได้กล่าวชมลูกทีมว่าเกมนี้ทำได้ดีแล้ว และก็หวังว่าจะเดินหน้าสานต่อผลงานที่คว้าชัยชนะในเกมลีกได้ สอง เกมติดต่อกัน ให้ได้ต่อเนื่องมากกว่านี้ ซึ่งโอเลกุน่าโซชาได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ที่เราสามารถคว้าชัยชนะได้หลังจากเกมทีมชาติ เราต้องการคว้าชัยชนะเกมในบ้าน และเราก็สามารถทำมันได้ สำหรับเกมนี้แล้วผมคิดว่าเราควรจะยิงประตูได้มากกว่านี้ อีกสักหนึ่งหรือว่าสองประตู เราคงจะจบแมตช์นี้ได้สวยกว่านี้เยอะ แต่ถ้าว่ามันก็ไม่ใช่งานง่ายที่เราต้องเจอกับนักเตะที่มีคุณภาพแบบนี้ พวกเขามีโอกาสประมาณ สอง ครั้ง ซึ่งดาบิด เดเคอาก็เซฟได้หมด ตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าจะสามารถรักษาโมเมนตัมแบบนี้ได้หรือเปล่า เรามีโอกาสในการสานต่อผลงานที่ดีขึ้นในเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นี้ และก็รวมไปถึงสัปดาห์หน้า ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่ยากแน่นอน สำหรับการออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งมีฟอร์มที่ดีมากๆ อย่างไรก็ตามผมก็หวังว่าหลังจากนี้ทีมของเราจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาต่อกันที่ ห้า ประเด็นหลังเกมปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิช หนึ่งประตูต่อศูนย์ ประเด็นแรก ทำไมต้องอองโตนี่มาร์ซิยาน ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับโอเลกุน่าโซชาอีกแล้ว ซึ่งเกมนี้เขาก็ยังเลือกอองโตนี่มาร์ซิยานลงสนามเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า และก็เป็นอีกครั้งที่เมื่ออองโตนี่มาร์ซิยานได้รับโอกาสจากโอเลกุน่าโซชา ก็ยังไม่สามารถโชว์ผลงานที่ดีได้ ด้วยเกมนี้เจ้าตัวก็ยังมีทัศนคติที่แย่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการไม่ช่วยเพื่อนวิ่งไล่บอล หรือว่าจะเป็นการวิ่งทำทางเพื่อให้แผงมิดฟิลด์สามารถจ่ายบอลสร้างโอกาสให้ได้ ทั้งนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนบอลปีศาจแดงจะยังต้องทนเห็นอองโตนี่มาร์ซิยาน ลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอีกนานแค่ไหนด้วย ประเด็นที่สอง สามแต้มในเกมนี้ไร้ทรงอย่างมาก เชื่อว่าแฟนปีศาจแดงหลายคนหลังจากพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เปิดสนามมาได้กว่า แปด หรือ เก้า นัดแล้ว ก็ยังไม่ทราบดีว่ารูปแบบการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆแล้วเป็นแบบไหนกันแน่ ซึ่งหลักๆแล้วเรามักจะเห็นว่าเกมรุกของปีศาจแดงส่วนใหญ่ มักจะฝากความหวังไว้ที่บรูโน่ fernandes ไม่ก็จะเป็นมาคัส แรชฟอร์ดมากจนเกินไป และพอทั้งสองรายไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ตามที่คาดหวัง รูปเกมของปีศาจแดงก็จะดูตื้อๆ และก็ดูไร้จินตนาการในการเจาะเข้าไปทำประตูคู่แข่ง ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าโชคดีที่เราได้ลูกจุดโทษ และก็คว้าสามแต้มได้สำเร็จ ประเด็นที่สาม แซมจอห์นสโตนองค์ลงในเกมนี้ เป็นอีกครั้งแล้วที่แซมจอห์นสโตนมักจะโชว์ผลงานได้ดี เมื่อต้องกลับมาเจอกับทีมเก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเกมนี้เขาโชว์ซูเปอร์เซฟระดับโลกไปถึง สอง ครั้ง หนึ่ง ครั้งจากอองโตนี่มาร์ซิยาน และอีกหนึ่งครั้งจากมาคัสแรชฟอร์ดในช่วงครึ่งหลัง ประเด็นที่ สี่ ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกเป็นแค่ตัวสำรอง เกมนี้โอเลกุนาโซชาน่าจะคิดเยอะไปอีกแล้ว เมื่อปีศาจแดงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่ยังไม่ชนะทีมไหนเลยในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งโอเลกุนาโซชายังเลือกใช้ สอง มิดฟิลด์ตัวรับอย่างเนมันยามาติช และก็เฟร็ดยืนคุมโซนในแดนกลาง และก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยแม้แต่น้อย ที่เกมนี้เกมรุกของปีศาจแดงก็ยังดูตื้อตันเหมือนเดิม เพราะว่าอย่างที่พอลสโคได้พูดหลังเกมว่า เกมนี้ปีศาจแดงใส่ผู้เล่นตัวรุกในสนามน้อยเกินไป เมื่อถึงช่วงจังหวะที่บรูโน่ fernandes ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ รูปเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะดูตื้อขึ้นมาทันที และเมื่อโอเลกุนาโซชาตัดสินใจส่งดอนนี่ ฟานเดอร์เบกลงสนามมาก็ปาเข้าไปนาทีที่ แปดสิบ แล้ว ซึ่งมันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวเขาสร้างสรรค์เกมอะไรได้มากมาย มาถึงช่วงประกาศผลสอบนักเตะปีศาจแดงเกมเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชหนึ่งประตูต่อศูนย์ เริ่มกันที่ดาบิดเดเคอาร์ได้ เจ็ด คะแนน เกมนี้ฝั่งทีมเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอาจจะไม่มีจังหวะได้เติมเกมรุกขึ้นมามากมายนัก แต่ถ้าว่าก็มี สอง ลูกยิงสำคัญที่ทำให้ดาบิดเดเคอาร์ต้องออกแรงเซฟ โดยเฉพาะจังหวะใช้เท้าเซฟลูกยิงของคอนเนอร์ทาวเซนที่ต้องบอกว่าเป็นจังหวะซูเปอร์เซฟของดาบิดเดเคอาร์อย่างแท้จริง อารอนวันบิซาก้า หก คะแนน สำหรับอารอนวันบิซาก้าในเกมนี้ ในส่วนของเกมรับถือว่าเจ้าตัวยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก แต่ถ้าว่าในเกมรุกเจ้าตัวแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลย อเล็กซ์ เตเลส หก คะแนน เป็นการลงสนามครั้งแรกในศึกพรีเมียร์ลีกของอเล็กซ์ เตเลส ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเจ้าตัวโชว์ผลงานได้น่าพอใจทีเดียว แถมยังแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะโยนบอลให้กับบรรดาแนวรุกของทีม แต่ว่าทั้งนี้อเล็กซ์ เตเลสก็ยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับทีมอีกสักพักหนึ่ง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ หก คะแนน เกมนี้แฮร์รี่ แม็กไกวร์ดูเชื่องช้าไปบางจังหวะ จนโดนแนวรุกของเวสต์บรอมวิชเล่นงาน แต่ทว่าตัวเขาก็ยังสามารถไว้ใจได้สำหรับการป้องกันลูกกลางอากาศ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ เจ็ด คะแนน ในช่วงหลังมานี้ต้องยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของวิกตอร์ ลินเดเลิฟกับปีศาจแดงยอดเยี่ยมขึ้นอย่างต่อเนื่อง และโดยเฉพาะเกมนี้เขาช่วยเกมรับได้ดีหลายจังหวะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บมาก็ตาม เนมันยามาติช ห้า คะแนน เกมนี้ดูแล้วเนมันยามาติชจะเล่นช้าเป็นจังหวะหนึ่ง ผลงานโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ เก็บบอลช่วยทีมได้ดี แต่ทว่าข้อเสียในเกมนี้ก็คือ เจ้าตัวไม่ค่อยช่วยเพื่อนร่วมทีมวิ่งไล่บอลสักเท่าไหร่ ควนมาต้า หก คะแนน ควนมาต้าเป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีมได้ แต่ทว่าที่เหลือก็แทบไม่ได้สร้างอันตรายให้กับเวสต์บรอมวิชเลยแม้แต่น้อย แถมยังเล่นช้าจนทำให้ทีมเสียจังหวะไปหลายครั้งด้วย เฟร็ด หก คะแนน สำหรับเกมนี้แล้วเฟร็ดช่วยแดนกลางได้ดี แท็กเกิลชนะคู่แข่งถึง สาม ครั้ง แต่ก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มไม่ได้เด่นเหมือนตอนที่เขาจับคู่กับสกอตต์แม็กโทมิเน่เลยแม้แต่น้อย บรูโน่ fernandes แปด คะแนน เป็นอีกเกมที่บรูโน่ fernandes สามารถแบกทีมคว้าชัยชนะได้สำเร็จ พยายามสร้างสรรค์เกมอยู่ตลอด และถึงแม้ว่าในเกมนี้เจ้าตัวจะจ่ายบอลเสียอยู่หลายครั้งมาก แต่ก็เป็นอีกครั้งที่เจ้าตัวเป็นคนยิงประตูชัยให้กับทีม ถึงแม้ว่าจะมาจากลูกจุดโทษก็ตาม มาคัส แรดฟอร์ด ห้า คะแนน เกมนี้ดูเหมือนว่าเจ้าตัวยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ และในช่วงครึ่งหลังมีโอกาสจ่าๆที่จะยิงประตูบวกเพิ่มให้กับปีศาจแดง แต่ทว่าก็ยิงไปติดเซฟแซมจอห์นสโตนอย่างเหลือเชื่อ อองโตนี่มาซิยาน สี่ คะแนน ถึงแม้ว่าในเกมนี้อองโตนี่มาซิยานจะใช้ทักษะในการเลี้ยงหลบคู่แข่งได้เป็นอย่างดี แต่ทว่าที่เหลือต้องยอมรับว่าสอบตกอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ หรือว่าจะเป็นการหาตำแหน่ง และที่สำคัญเลยก็คือยังดูเฉยชาเหมือนเดิม ตัวสำรอง เอดิสัน คาวานี่ ห้า คะแนน เกมนี้คาวานี่ลงสนามมาในฐานะตัวสำรอง และก็มีโอกาสยิงอยู่ สอง ครั้ง แต่ก็ไปติดบล็อกคู่แข่งซะหมด แต่ทว่าเจ้าตัวก็มีความพยายามที่จะวิ่งหาช่องอยู่ตลอดเวลา และก็ดูเหมาะสมที่จะเป็นตัวจริงมากกว่าอองโตนี่ มาร์ซิยาน ดอนนี่ ฟานเดอร์เบก ห้า คะแนน เกมนี้เจ้าตัวมีเวลาน้อยเกินไปที่จะทำอะไรได้ สกอตต์แม็กโทมิเน่ ห้า คะแนน เกมนี้แม็กโทมิเน่ถูกส่งลงสนามมาเพื่อช่วยเติมแดนกลางให้ดูสดมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียว หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม